안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ Kiss of Life นั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ย Kiss of Life เขาได้มีการปล่อย MV ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น MV ของเพลงที่มีชื่อว่า นั่นเองนะครับเพลงเดบิวต์ของสาวๆ Kiss of Life ที่ปังมากเลยนะครับทุกคน เป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกเนี่ยรับรองเลยว่าทุกคนจะต้องติดหูแน่นอน มีความแบบ vibe อินเตอร์อินเตอร์เซ็กซี่นิดๆปนความเท่นะครับ แล้วก็ยังมีความแบบซ่าๆแก่นๆด้วยสี่สาวจาก Kiss of Life เนี่ยเขาก็มาทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบใสๆอีกต่อไปมาครั้งแรกในเพลงเดบิวต์ก็ฟาดเลยนะครับคอนเซปต์ดีมากๆ inner ของแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว MV ก็ปังนะครับถึงแม้ว่าจะยาวไปหน่อยแต่ว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอยู่ใน MV แล้ว เป็นหนึ่ง MV ที่เราจะได้ดูทั้งเนื้อหาของ MV หลัก แล้วก็ได้เห็นถึงการเต้นแบบ performance ด้วยนะครับเอามาเชื่อมต่อกันได้ดีเลยทีเดียว ดู smooth นะครับแต่ว่าหลายๆ คนก็อาจจะติดหน่อยที่ว่า MV ยาวเกินไปไหมหากว่าจะเข้าไปดู MV ด้วยฟังเพลงด้วยปั่นวิวด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบเสพงาน art เนี่ย MV ตัวนี้คือดีเลย นอกจากนั้น performance เนี่ยยังปังมากด้วยนะครับสาวๆทั้ง 4 คนเขามี inner ที่จัดจ้านอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่มีใคร drop ไปกว่าใครเลย แต่ว่าแฟนๆหลายๆเสียงต่างบอกว่าโดดเด่นออกมาด้วยตัวของตัวเองก็คือนัตตี้นะครับที่ไม่ได้ชุดที่เด่นเกินใคร ถ้าเต้น blocking ต่างๆเนี่ย4คนเขาก็สลับกันอยู่แล้ว แต่ว่าด้วย charisma ของนัตตี้และว่าความสวยความออร่าต่างๆ มันชวนมองมากๆเลยนะครับก็เลยทำให้นัตตี้นั้นเนี่ยดูโดดเด่นสะดุดตาเตะตาคนดูได้มากนะครับหลายๆ คนต่างบอกว่านัตตี้นั้นเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อย shine เท่าไหร่ แต่พอมาอยู่ในวงแบบนี้แล้วเนี่ยนัตตี้กลับดูโดดเด่นทั้งๆที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแต่ว่าทางค่ายเขาก็ไม่ได้วางมาให้แบบว่าเป็นนัตตี้ and friend ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ละคนเนี่ย inner แรงมาก แต่นัตตี้นั้นกลับถูกตาถูกใจหลายๆ คนทั้งๆที่ไม่เคยเชียร์หรือว่าไม่ได้ติดตามนัตตี้มาก่อนก็ยังออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อมีการ comeback ครั้งต่อๆไปเชื่อเลยนะครับว่าเด็กๆ Kiss of Life เนี่ยเขาพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ดีแน่นอน เปิดตัวมาด้วยเพลงเดบิวต์เพลงนี้ก็ปังแล้วนะครับ เพลงดีมากเลย ใครที่ได้ฟังได้ดู MV แล้วเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนก็คือโดนทั้ง Kiss of Life ทั้ง 4 คนเนี่ยตกไปแล้วเรียบร้อย ยังไงก็ฝากวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่วงนี้ไว้ด้วยนะครับ Kiss of Life 4 สาวนะครับซึ่งก็มีเด็กไทยของเราเนี่ยอยู่ในวงนี้ด้วยเช่นเดียวกันไปส่งกำลังใจเชียร์เด็กๆกันให้เยอะๆเลยนะครับ ใครที่ได้ดู MV แล้วฟังเพลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างกับเพลงนะครับของ Kiss of Life มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.